จะต้องนับกี่คู่ใบไม่ต้องครับ เอาเท่าหน้าอกนะ สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ผมพามาดู วิธีตัดแต่งต้นฝรั่งเนาะสำหรับมือใหม่ คือเคยทำมาแล้วแต่ยังไม่ค่อยชัดนะเนาะอันนั้นต้นมันนานแล้วมีพี่ๆส่งคำถามมาเหมือนกันว่าเออเขาเพิ่งปลูกได้ สี่ห้าเดือนเนี่ยมันกี่เดือนมันถึงจะตัดได้เนาะเดี๋ยวผมวันนี้ผมพามาดูแล้วก็เดี๋ยวจะตัดให้ดูด้วย ว่าเอ่อปลูกฝรั่งใหม่ๆเนี่ยเรากี่เดือนเราควรเริ่มตัดแต่งทรงพุ่มเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนค่ะเดี๋ยวตามมาดูกันครับวิธีตัดแต่ง ทรงพุ่มให้กับต้นฝรั่งสำหรับมือใหม่ครับผม ผมก็ตอนนี้เราอยู่ ที่แปลงฝรั่งแปลงสามเนาะแปลงใหม่ อันนี้เป็นต้นที่ซ่อมมาเนาะก็มีตายบ้าง คือคราวคราวที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ทำร่องน้ำเนี่ยน้ำมันขังทำให้ต้นตายแล้วก็มาซ่อมทีหลัง <coughs> อันนี้น่าจะอายุต้นได้ประมาณสี่เดือนกว่า จริงๆตัดแต่งไปแล้วรอบนึงนะ อันนี้ผมมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับคำถามที่พี่ถามมีพี่ๆถามเข้ามาว่าฝรั่งเนี่ยปลูกกี่เดือนแล้วถึงจะเริ่มตัดแต่งทรงพุ่มได้เนาะผมผมต้องบอกก่อนว่า คือให้ไปนับจำนวนเวลาเนี่ยผมว่ามัน มันมันมันสังเกตยากนะมันผมว่ามันไม่ถูกต้องเพราะว่าบางทีฝรั่ง ปลูกระยะเวลาเท่ากันนะ คือบางคนดูแลไม่ดีมันไม่ค่อยโตให้ดูจากทรงต้นดีกว่า เนี่ยเนาะก็สำหรับต้นนี้ก็สูงประมาณ หน้าอกละ เมตรกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวตัดแต่งให้ดูเลยดีกว่า เนี่ยนะด้านล่างเนี่ยที่เป็นกิ่งแขนงอะไรพวกนี้ ผมจะตัดออกหมด ไม่ต้องไปเสียดายเนาะให้ต้นโล่งๆ ให้เหลือกิ่งหลักไว้ก่อนแล้วทีนี้มาดูด้านบน จะต้องนับกี่คู่ใบไม่ต้องครับเอาเท่าหน้าอกนะ อ่ะผมตัดให้ดูเลย เนี่ยนะ นี่มันสูงไป แค่อ่า ปลูกครั้งแรกให้มันสูงขึ้นมาสักเมตรหนึ่งพอเมตรหนึ่งปุ๊บตัดหกสิบเซนครั้งแรกเนาะพอตัดหกสิบเซนครั้งแรกแล้ว พอมันแตกทรงพุ่มมาใหม่เนี่ยจากสมมติอ่าอันนี้เราตัดครั้งแรกใช่ไหมครั้งต่อไปมันก็จะแตกหนึ่งสองออกมางี้ สองข้างหนึ่งสองออกมางี้พอมันแตกทรงพุ่มมาอีกชุดหนึ่งทีเนี้ย เราก็ตัด อีกอ่าไว้สักประมาณหนึ่งเมตรหลังจากขึ้นมาแล้วเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ตัดแต่งไปแล้ว อันนี้ก็ยังเล็กไปนะ ฝั่งนี้ยังเล็กไปยังไม่ยังไม่ตัดอันนี้ตัดไปรอบนึงแล้ว เขาก็เริ่มแตกทรงพุ่มขึ้นมาอีกทีนึง เดี๋ยวนะมีตรงไหน อ่า เนี่ยอันนี้ตัดมาทีอย่างแล้ว ตัดหกสิบเซนปุ๊บแล้วเขาก็แทงช่อใหม่ อันนี้ก็เหมือนกันตัดมาทีอย่างแล้ว พอมันเริ่มสูง แต่รอพอครั้งที่สองเนี่ยรอให้กิ่งน้ำตาลขึ้นมามันสูงสักประมาณสักเมตรหนึ่งแล้วค่อยเริ่มตัดยอดให้มันแทงช่อใหม่ซ้ายขวาอีกทีนึง อันนี้ก็ปล่อยไปก่อน อ่ะทรงทรงพุ่มหลังจากตัดไปสองรอบมันก็จะประมาณเนี้ย คือมันจะไม่สูงเกินไป สำหรับกิ่งที่สูงอย่างนี้นะ กิ่งที่สูงนี้ตัดเลย สูงไปห่อยากเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ คือตรงทรงทรงต้นเราก็จะเป็นพุ่มอย่างเงี้ยอยู่ตลอด หัวเราะอย่าง คือ
อืมต้นเนี้ย
อืมเนี่ยผมเพิ่งเห็นเนี่ย
พ่อไปได้ไง
มันจะไม่ตายได้ไงเนี่ย
ไม่ก็พ่อเขาปลูกเขายังไงอะนะ
มันไม่เกี่ยวกับผูกหรอกโอ้โหห่อซะเหลือกำเหลือเกินนะ สงสารฝรั่งบ้าง ตัวนี้ครับติดพื้นเลยของผมไม่ค่อยได้กลับแม่ผมก็จัดเต็มที่เลย ฝรั่งขายดีเลยช่วงเนี้ย แต่จริงๆขายขายดีทุกช่วงนะ แค่ไม่มีจะขายเลยต้องห่อโหดอย่างเงี้ย
ลูกเล็กต้นนี้หลายลูก ต้นนึงได้หลายลูกแต่ลูกเล็กถ้าต้นเป็นฝรั่งลูกเล็ก
อืมหลายลูกไปต้นตายเลย เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ก็สูงขึ้นมาเมตรแล้วเนาะตัดยอดเลยก็ได้ให้เขาแทงทรงพุ่มใหม่ เนี่ยนะ ในข้างล่างก็เลี้ยงไว้ก่อน อ่าอันนี้เนี่ยเนี่ย อันนี้ตัดไปแล้วรอบหนึ่ง พอรอบที่สองเราก็ตัดยอดปึ๊บ ปึ๊บ นะ ทีนี้ฝรั่งเราก็จะออกข้าง มันก็จะไม่สูงเกินไปเนาะ จะสวยพอดีอันนี้เหมือนกัน ส่วนข้างล่างก็พยายามตัดให้โล่งไว้ นี่ก็เหมือนกันอันนี้เขา แตกยอดไปแล้วก็ปล่อยมัน วิธีตัดแต่งก็ประมาณนี้ครับอันไหนมันสูงโด่ง โด่ไปนะอย่าไปนับว่าเดือน เอ่อกี่เดือนแล้วค่อยตัดอะไรเงี้ย ผมว่ามันดูจากจำนวนจาก จากความสูงความแข็งแรงของต้นดีกว่า ถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งสั่งห่อเสร็จผมจะเอาสองกิ่งนั้นออกแล้ว ใครเสียดายไม่อยากตัดก็ ตอนออกก็ได้นะ เนี่ยแปลงนี้ต้องไล่ตัดใหม่ อย่างเงี้ยสูงเกินเดี๋ยวห่อลำบาก แล้วก็กิ่งน้อยด้วย ต้องเสียดายครับเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ นะครับ ก็ตัดให้มันไล่ๆกันเนาะ ฝรั่งเราก็จะเป็นทรงพุ่มเท่าๆกัน แต่ฝั่งนี้นี่เพิ่งเอามาซ่อม นี่ก็เพิ่งซ่อม แปลงนี้มีหงเปาสือผสมด้วย นะ คือถ้าถ้าตัดแต่งวิธีนี้ ทรงต้นฝรั่งจะเท่าๆกันอย่างเงี้ย จริงๆก็ง่ายกว่าการจัดการละ เนี่ยสูงไป ตัดทิ้งไป โอเคครับ ก็สำหรับมือใหม่เนาะที่ถามว่ากี่เดือนตัดแต่งผมว่าให้ดูจากลักษณะต้นดีกว่า โอเคก็ประมาณนี้ก็ตัดให้ดูกัน จริงๆอะที่โดๆนะถ้าถ้าต้นมันใหญ่แล้วอะ ไม่ต้องรอให้มันโดเหมือนกันหมดแล้วค่อยตัดนะอันไหนโดก็ตัดแต่งทิ้งไปเลย ไม่งั้นห่อยากให้มันเป็นทรงพุ่มเตี้ยๆอย่างเงี้ยแม่ห่อง่ายด้วย โอเควันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็พามาดูวิธีตัดแต่งทรงพุ่มฝรั่งสำหรับมือใหม่นะ แล้วก็ไอ้กิ่งแขนงเออผมลืมบอกไปกิ่งแขนงพวกเนี้ย มีเชื้อราด้วย กิ่งแขนงเล็กๆพวกเนี้ย ตัดให้มันโป่งๆครับอย่าไป ไว้มันเยอะ โรคแมลงมันกวน เนี่ยให้ต้นมันโล่งๆไว้ข้างล่างพยายามให้ต้นมันโล่งๆไว้ ข้างบนก็อย่าให้สูงเกินหัว แล้วเขาจะแตกออกข้างเอง โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ใครสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมเนาะก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปก็ได้ หรือใครอยากโทรมาผมก็ส่ง ลงเบอร์ติดต่อ เพจ Facebook ไลน์ ไว้ทั้งหมดแล้วเนาะคือใครมีคำถาม ก็สามารถ สำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมก็ส่งเข้ามาใน inbox ในหรือใต้คอมเมนต์หรือจะโทรมาคุยกันก็ได้ครับผมยินดีตอบทุกคำถามของพี่ๆอยู่แล้วเนาะ อ๋อ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูวิธีตัดแต่ง ทรงพุ่มให้ฝรั่ง สำหรับมือใหม่เนาะ ก็ไม่มีอะไรครับเดินดูเขาหน่อยใส่ใจเขาหน่อยคือหลักการง่ายๆคือทำงานยากก็ตัดมันทิ้งไปไม่ต้องไป ขย่งห่ออะไรพวกเนี้ย โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนกัน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ทำไมนะ
อันนี้น่าจะต้องไปคั้นหมดอ่ะ
ไม่ดีเลยเหรอ
มันก็อาจจะมีดีมั่งแต่ก็เลือกเอาเลยก็ต้องยาวไม่ต้องแกะมันเลย
เออ ต้องตัดใบออก ตัดกิ่งออก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาถังเอามา
ไม่มีแดดแต่ร้อน
เออแดดไม่ร้อนแต่ทำไมร้อนไม่รู้
อืมโอเคไปแล้วครับ
ร่วมแล้วเหี่ยวเลยตอม
อืม
เนี่ย
ไปปั่นได้ มันไว้เยอะเกินนะ ฝั่งเนี้ยต้องดูแล้วแม่ไว้เยอะเกินในต้นโทรมมาเลย เห็นไหมกับกับไอ้ที่ที่ตั้งตัวขึ้นมาใหม่ อันนี้งาม
ทีนี้ยังฉันยังไม่ตัดเลยเนาะ
ฮะ
ตัด
อืม เนี่ยไว้โทรมหมดอ่ะ อันนี้ต้น มันต้องให้ต้นสมบูรณ์พร้อม เลี้ยงลูกมันนะ <laughs> ไม่งั้นนะ บทเรียนครับอันเนี้ย
งกไง
<laughs> คนห่อผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้กลับไงซัดซะเต็มเลย ฝรั่งร้องไห้อ่ะ เนี่ยถ้าไซส์เนี้ยไว้แค่นี้พอละห้าลูก โอเคครับไปแล้ว สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมวันนี้ผมอยู่ในแปลงฝรั่งเนาะพามาดูฝรั่งที่ห่อมากเกินไป ดูครับต้นโทรมมาเลยใครบอกว่าฝรั่ง ไว้ได้ห่อได้ห่อไปเลยห่อ เอ่อปลูกเดือนหนึ่งก็ไว้ผลได้แล้ว เนี่ยครับในปีหนึ่งนะแต่ไว้เยอะจัด ต้นโทรมมาเลยครับ เห็นไหมใครบอกว่าไม่มีผล ดูนะ ลูกก็ไม่สมบูรณ์ มันตัดทิ้งมั้งครับ เดี๋ยวไว้นานตายแน่ๆ เนี่ยเนาะช่วงช่วงเล็กๆนะอย่าเพิ่งไปไว้มันเยอะ ดูต้นนี้นะต้นนี้ก็ไว้ซะต้นนี้ผมตัดทิ้งไปละ แล้วก็ช่วงนั้นขาดน้ำด้วย นี่กำลังแตกใหม่แล้ว เกือบไม่ทันมันเกือบไม่รอดเหมือนกันนะ ไว้ยิ่งกว่าต้นนู้นอีกไว้จนแบบ โอ้โห คือไว้ไว้ไว้เกินอ่ะเห็นมันดกก็ไว้ใหญ่เลย นี่ก็ต้องไล่ตัดทิ้ง อันนี้กิ่งฉีกเนาะ อันนี้กิ่งมันฉีกด้วยแม่ ขึ้นต้นเลยเหรอ นี่ครับช่วงแรกๆอะเนาะปลูกใหม่ๆก็อย่าเพิ่งไปไว้เขาเยอะ คือเลี้ยงต้นให้เขาสมบูรณ์ก่อน โอ้ย เห็นไหม เขาตายแล้วมันไม่คุ้มเนี่ย เนี่ย ทรงพุ่มขนาดนี้ก็สักสิบลูก สิบลูก ยี่สิบลูกเนี่ยพอได้แต่เนี่ยมันเล็กเกินไปเราไว้โหยี่สิบกว่าลูก ก็เรียบร้อยเลยครับ ใครปลูกฝรั่งก็ช่วงแรกๆเนาะช่วงปีแรกอย่าเพิ่งไปไว้มันเยอะครับเข้าปีที่สองนะ ไว้ไปเถอะทีเนี้ยพอต้นต้นเลี้ยงผลเลี้ยงอะไรไหวแล้วทีนี้ ค่อยเริ่มไว้จริงๆจังๆช่วงนู้นครับช่วงแรกก็ ไว้กินไว้อะไรพอได้อยู่ นี่ครับ ใครบอกไว้ได้เลยนะเนี่ยต้นโสม เกือบตายแล้วเนี่ย นี่ก็กิ่งหัก ตัดทิ้งไหมครับ จะได้ถุง โอเคครับก็พามาดูเนาะ คือ ให้ต้นเขาสมบูรณ์เต็มที่ก่อนเนี่ยต้นนี้เริ่มสมบูรณ์แล้ว ติดชุดหน้าเริ่มไว้ได้แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โห ต้นน้อยหนึ่ง นู่นน่ะดูนู่นนี่ นะ อ่านะ ผมไม่ค่อยได้กลับมาช่วงนี้แม่เขาก็ห่อมันห่อเพลินใหญ่เลย โอเคครับก็ให้ให้ดูจาก ลักษณะทรงต้นด้วยเนาะใบเบยให้มันเขียวสด ให้มันพอเลี้ยงต้นนะไม่ใช่ว่าโอ้ เห็นมันออกเยอะก็ห่อใหญ่เลย โอเคครับวันนี้ก็พามาดูประมาณนี้เนาะก็ ดูปริมาณให้เหมาะสมกับต้นนะนะใครใครปลูกฝรั่งปลูกใหม่ๆช่วงปีแรกอะอย่าเพิ่งไปไว้เยอะ เข้าปีที่สองก่อนเนี่ยค่อยไว้ให้เต็มที่เลย แล้วใครบอกว่าปลูกฝรั่งเดือนนึงติดลูกไว้ผลเก็บขายได้เลยเนี่ยเรียบร้อยมาครับชะงักหมดอะ เนี่ย ดูต้นนู้นนะกว่าจะฟื้นอีกยาวเลย โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้พามาดูทริคเล็กๆน้อยๆเนาะคลิปสั้นๆเรื่องการไว้ผลของฝรั่งนะไว้มากไปก็ไม่ดี ไว้น้อยไปก็ ทำให้ลูกลูกไม่ได้ไซส์เลยนะลูกใหญ่เกินด้วย ก็ต้องให้มันเหมาะสมเหมาะสมกับทรงต้นกับกิ่งก้านนะเนาะให้เขาเลี้ยงต้นได้พอดีพอดี โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ